ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ถ้าได้ทำงานกับชาวต่างชาติ หรือบริษัทต่างชาติจะมีความก้าวหน้า มีความมั่นคง การเงินมีรายได้เข้ามามากกว่าเมื่อก่อน พอที่จะเก็บออมไว้ได้บ้าง ความรักอาจได้แฟนแก่กว่าเป็นผู้ใหญ่และเงียบขรึม สุขภาพระวังความดันสูง สีนำโชคสีน้ำตาลและสีขาว เลขนำโชคเลขสองและเลขเจ็ด คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ทำอยู่มีอุปสรรคไม่ลงตัว การเงินติดขัดพอสมควรแต่ยังหาทางออกได้ ความรักไม่ควรนำเรื่องไม่สบายใจของคนอื่นมาพูดคุยกับคนรักเด็ดขาด สุขภาพระวังโรคกระเพาะ สีนำโชคสีขาวและสีส้ม เลขนำโชคเลขเก้าและเลขห้า คนเกิดวันพุธ การงาน ไม่ควรเปลี่ยนงานใหม่ในช่วงนี้ เพราะจังหวะและโอกาสยังไม่เหมาะสม การเงินอาจโดนทวงหนี้ที่ติดค้างไว้ต้องพูดคุยเจรจาด่วน ความรักไม่เคยพึงพอใจในรักที่มีอยู่ คงหารักแท้เป็นไปได้ยาก สุขภาพระวังความเครียด สีนำโชคสีเขียวและสีชมพู เลขนำโชคเลขหกและเลขแปด คนเกิดวันพฤหัส การงาน การนำเสนองานยังไม่ประสบความสำเร็จ ต้องนำกลับมาแก้ไขใหม่ การเงิน การลงทุนไม่ได้ผลกำไรตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็ยังไม่ขาดทุน ความรักไม่ควรยึดติดกับอดีตมากเกินไป ควรเปิดใจมองคนใหม่ได้แล้ว สุขภาพระวังปวดฟัน สีนำโชคสีเหลืองและสีเทา เลขนำโชคเลขห้า คนเกิดวันศุกร์ การงาน มีความก้าวหน้าอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตในอนาคต การเงินมีรายได้เข้ามามั่นคงตั้งตัวได้ ความรักอาจได้พบรักกับคนอายุมากกว่า มีโอกาสได้แฟนต่างชาติ สุขภาพระวังปัญหาสายตา สีนำโชคสีชมพู เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขสาม คนเกิดวันเสาร์ การงาน ไม่ควรใช้อารมณ์โต้เถียงเรื่องงาน ต้องใช้เหตุผลและสติจะผ่านไปได้ การเงินไม่ควรยอมเสียเปรียบเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับ ความรัก รักอีกฝ่ายมาก แต่อีกฝ่ายไม่รักตอบ แถมโดนกลั่นแกล้งอีกต่างหาก สุขภาพระวังความดันผิดปกติ สีนำโชคสีขาวและสีเหลือง เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขศูนย์ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ติดต่อพูดคุยประสานงานกับผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลา ต้องคุยด้วยเหตุผลจะสำเร็จไปได้ด้วยดี การเงิน หมุนเงินได้ต้องรู้จักวางแผนและการใช้จ่ายให้ลงตัว ความรักหึงหวงคนรักตลอดแต่ตนเองกลับเจ้าชู้เสียเอง สุขภาพระวังกล้ามเนื้ออักเสบ สีนำโชคสีขาว เลขนำโชคเลขเจ็ดและเลขสอง